สวัสดีค่ะ อีฟจาก starguidancetarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านไพ่ทำนายดวง ประจำเดือนพฤศจิกายนสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนู หรือระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูเนาะ ช่วงหลังๆมาที่อีฟทำดวงมาก็รู้สึกว่าจะเจออุปสรรคปัญหาเยอะนะ แต่ว่าเหมือนกับเดือนเนี้ยหลายๆอย่างจะคลี่คลายลงไปนะคะ มาเริ่มที่ตัวตนกันเลย เราได้ไพ่ Temperance ซึ่งเป็นไพ่สัญลักษณ์ของชาวลัคนาราศีธนูอยู่แล้วนะ <coughs> ขอโทษนะคะ จะไอบ่อยนิดนึงไม่ค่อยสบาย ไพ่ Temperance เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นไพ่ของคนที่ขี้เบื่อนะ แล้วก็บางทีออกแนวแบบโลเลลังเลแบบว่า ตัดสินใจไม่เด็ดขาดนี้ก็ได้ แต่ว่าไม่ชอบอยู่กับที่ คือถ้าอยู่กับที่ก็คือเครียดนะ แต่พอมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาก็คือเครียดเหมือนกันจะเอายังไงนะ ธนูจะเอายังไง สรุปเป็นคนยังไงกันแน่นะคะ แต่ว่าในเดือนนี้มันก็มีไพ่อื่นๆที่ออกมาบอกว่าเราสดใสขึ้นและก็มีความสุขขึ้น อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เรากำลังทดลอง มันคือไพ่ Temperance มันแปลว่าการทดลองด้วยก็ได้ค่ะ ลองดูนะ เขาเทวดากำลังเทน้ำกำลังทดลองอยู่นึกออกไหมตามหลักวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยนะ ทดลองเปลี่ยนน้ำอยู่อะไรเงี้ยว่าอันไหนคือดีกับเราไม่ดีกับเรา เพราะฉะนั้นช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราก็ยังตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกันว่าสิ่งที่เราทำอยู่หรือสิ่งที่เรามีอยู่เป็นอยู่อ่ะมันมีความสุขหรือเปล่านะคะ แต่มันเป็นการทดลองมันเป็นการปรับอยู่อ่ะนะใครค่อนข้างโดดเด่นต้องพูดถึงก่อนในเรื่องของการทำงานบริการในเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยวการเดินทางอันเนี้ยค่อนข้างโดดเด่นมีไพ่เรื่องภาษามีไพ่เรื่องการเดินทางขึ้นมาเยอะมาก กี่ใบดูก่อน 3 <coughs> 7 ใบอะ <laughs> เยอะเวอร์นะคะ เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็ไม่ว่าสิ่งอะไรอย่างที่บอกไปสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำอยู่ตอนนี้มันจะมีผิดพลาดบ้างมีสมหวังบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่ามันอยู่ในช่วงทดลองและเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทดลองทำอยู่มันจะออกมาดีหรือออกมาไม่ดีและเรามีความสุขหรือไม่มีความสุขมันก็เลยต้องเกิดการทดลองเกิดขึ้นเนี่ยแหละนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะจริงๆอ่ะชาวลัคนาราศีธนูดูเป็นคนไม่มีหัวการค้าสักเท่าไหร่ลงทุนทำอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยเก่งนะแต่เงินที่มีเข้ามาก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะเก็บเงินเก่งแต่ว่าอาจจะเอาเงิน ไปเขาเรียกอะไรแปรรูปหรือไปทำอย่างอื่นให้มันได้ผลผลิตเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีแล้วก็เราไม่ได้มีสมองที่ไม่ใช่ไม่มีสมองแบบนั้นนะหมายถึงว่าเราไม่ได้มีหัวด้านการค้าขอโทษทีใช้คำพูดอะไรออกไปนะคะเหมือนเราไม่ได้มีหัวการค้าขนาดนั้นถ้าเราจะทำ ลงทุนทำธุรกิจอะไรบางอย่างที่เป็นของตัวเองอาจจะต้องศึกษาค่อนข้างเยอะเลยเขาได้ไพ่ Hermit นะต้องอาจจะแบบไปลงคอร์สเรียนหรือต้องมีผู้รู้ที่มาเป็นกูรู guideline เราจริงๆอะนะคะเงินเนี่ยน่าจะเสียไปกับการเดินทางในเดือนเนี้ยและเงินก็อาจจะไม่ได้ได้มาตามที่เราคาดหวังอะเข้าใจไหมเหมือนบางทีเราอาจจะคาดหวังว่าเดือนนี้ฉันตั้งเป้าไว้เท่านี้เท่านี้เท่านี้มันอาจจะไม่ได้เป็นขนาดนั้นแต่ถามว่ามันแย่เปล่ามันก็ไม่ได้แย่นะคะคือมันแค่ไม่ได้ดีตามที่เราแบบรู้สึกว่าอยากให้มันอู้ฟู่หรืออยากให้มันเป็นเท่านั้นเองการติดต่อเจรจาสื่อสารเข้าสังคมเก่งนะช่วงนี้เข้าสังคมเก่งพูดจาอะไรดูศักดิ์สิทธิ์ดูน่าเชื่อถือไปหมดแต่ ก็มีโอกาสที่จะขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้เหมือนกัน คนที่มีอาวุโสกว่าหรือเป็น senior มากกว่า ขัดแย้งในที่นี้คือไม่ได้ทะเลาะกันแบบตีกันแบบนั้นนะ แต่ว่าความคิดเห็นอะไรบางอย่างอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันไม่ลงรอยกันนะคะ อีฟก็แนะนำว่าช่างมันเถอะ ให้ปล่อยผ่านไป ไพ่5ดาบเนี่ยมันแปลว่าเหมือนฟีลแบบได้อย่างเสียอย่างอะ คือเราอาจจะแบบรู้สึกว่าแม่งไม่แฟร์เลยอะกับการที่เขาพูดแบบนี้กับเรา แต่ถ้าเรายิ่งไปเถียงหรือไปทะเลาะมันอาจจะมีผลเสียเกิดขึ้นมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่มันปล่อยผ่านไปได้ก็ปล่อยผ่านไปอย่าไปคิดอะไรมากค่ะ เราไปจอยๆไปใช้ชีวิตให้มีความสุขกับสิ่งอื่นๆรอบตัวเราดีกว่านะคะ ในเรื่องครอบครัวก็มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นเนาะ บางคนอาจจะได้นะ ขอดูหน่อย 1 2 3 4 ธนุกุณภาชาพันธุ 1 2 3 4 5ก็มีความสุขขึ้นนะคะ หรือบาง คือจริงๆอะ พอ คือเนี่ยมันได้ไพ่นี้อีกแล้วนะ เหมือนไพ่ได้อย่างเสียอย่างอีกแล้ว อีฟรู้สึกว่าเหมือนบางทีจริงๆเราก็มีความสุขกับครอบครัวดี แต่มันก็มีเรื่องบางอย่างที่มันขัดแย้งกัน สมมุติว่าใครที่แบบฟีลทำธุรกิจครอบครัว หรือไอ้มันเป็นเรื่องภพเรื่องบ้านใช่ไหม สมมุติว่าเรา อะไรเดีย แบบว่าจะแต่งบ้าน จะรีโนเวทบ้านอย่างเงี้ย มันมีข้อขัดแย้งกันเล็กน้อย แต่ว่าสิ่งที่เราขัดแย้งกันน่ะ เราก็มีความสุขนะ เพราะว่าเราอยากทำให้มันดีขึ้น อยากเปลี่ยนแผนงาน ที่บ้านให้มันดีขึ้น หรืออยากเปลี่ยนให้บ้านมันน่าอยู่ขึ้น มันเป็นเรื่องที่มีความสุขอะ แต่ว่ามันขัดแย้งกันนิดๆหน่อยๆกับความชอบ ความชอบส่วนตัว หรือความชอบของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นในลักษณะนี้ได้ค่ะ แต่รวมๆก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยนะคะ ต่อมาตนุกุดุมภาชาพันธุปุตตะอลีในเรื่องของสุขภาพเนี่ย หลายๆคนจะมีปัญหาในเรื่องของ คือเมื่อกี้อีป๊อปพูดไปแล้วใช่ป่ะว่ามีความลังเล มีความแบบตัดสินใจไม่ได้ ไม่รู้ว่าชอบอะไร ไม่ชอบอะไร บางทีบางคนกลายเป็นแบบ depressed เหมือนกัน มีความเครียด มีความกดดัน เศร้า ผิดหวัง รู้สึกว่าสิ่งที่ทำทำไมมันไม่ประสบความสำเร็จ อะไรเงี้ย คือดราม่าไปเอง ทั้งๆที่จริงๆแล้วสิ่งที่เราทำมา มันประสบความสำเร็จแล้วนะคะ แค่เราไม่รู้ว่าเราจะปรับตัว หรือว่าจะ คือเข้าใจไหมบางคนได้รับโอกาสมาแล้วเราแบบมันอึ้งอยู่อะ อึ้ง ทุกคนอึ้ง กรรมการอึ้งอยู่อะ อะไรวะเนี่ย ฉันได้รับโอกาสนี้เหรอ ฉันเป็นตำแหน่งนี้เหรอ ฉันทำอันนี้อยู่เหรอ แล้วมันปรับตัวยังไม่ได้ มันก็เลยรู้สึกแบบว่าประหม่ากลัวแบบนั้นนะคะ แต่ว่าเราก็มีทางเลือกนะ ว่าบางคน รู้สึกว่าบางคนมันอึดอัด เราก็มีทางเลือกที่เราจะไป เราไม่ได้ เรามี ช้อย เรามี ออปชัน นะคะ ไม่ใช่ว่าเราจนตรอก เราไม่มีทาง ก็เดี๋ยวค่อยๆดูกันไป เดี๋ยวค่อยๆดูแต่ละเรื่องกันไปเนาะ ทีนี้ในเรื่องของคู่ครองคนรัก อีว่า หลายคนก็ผิดหวังกับคู่ครองคนรักมาก แต่ก็ไม่รู้ว่าผิดหวังเรื่องอะไร แต่ด้วยความมันเป็นคู่กันอยู่แล้วนะ มันก็มีไพ่ The Lover ขึ้นมาเนี่ย อีว่าความสัมพันธ์เนี่ยก็ยังดำเนินต่อไปได้ แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งอะไรบางอย่าง ซึ่งไพ่เนี่ยเขาก็บอกว่าอะไรที่ยอมได้ก็ยอมนะคะ เนี่ยได้ไพ่วันนี้อีกแล้ว <coughs> อีฟรู้สึกว่ามันเป็นเดือนของการที่แบบ อย่าไปยึดติดหรืออย่าไปจริงจังอะไรกับมันมาก คืออะไรที่มันบางทีเราอาจจะไม่ได้ benefit ในสิ่งที่เราต้องการ 100% แต่มันก็ไม่ได้เสียไปมากกว่านี้เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นก็อะไรยอมได้ก็ยอมอย่าไปโฟกัสอย่าไปอินอะไรมากมายไม่ใช่ทุกคนจะแบบเป็นไปตามที่ใจเราอยากให้เป็นอะเข้าใจเปล่าเขาก็อาจจะแบบด่าเราในใจเหมือนกันว่าเธอแม่งนี่มันไม่เหมือนกับที่ฉันคิดไว้ตอนแรกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นลักษณะนี้ได้ก็ปล่อยๆผ่านๆเบลอๆไปบ้างนะ The Fool ก็ออกมาบอกว่าช่างมันเถอะเล็กๆน้อยๆก็ชิลๆจอยๆไปบ้างนะคะ แล้วก็อะไรต่อล่ะในเรื่องหน้าที่การงานใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางการต่างประเทศทางน้ำทางบกทางอากาศทางไหนก็แล้วแต่ whatever ค่อนข้างดีเลยอะเรารู้สึกแบบชิลขึ้นนะมีทั้ง The World มีทั้ง The Fool ออกมานะคะแต่อย่างที่บอกว่าอาจจะมีแบบขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นิดหน่อยในเรื่องของความคิดเห็นในแผนงานแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรจริงๆไพ่ใบนี้มันก็ยังแปลว่ามันมีอุปสรรคอยู่นะคะการที่งานมันดีขึ้นโอเคมันดีขึ้นจริงแต่มันก็ไม่ได้แบบ perfect ไหลลื่นอะต้องพูดตรงๆว่ามันก็มีอุปสรรคให้เราต้องแก้ไขแต่ว่าเหมือนเราดูค่อนข้างจะปรับใจได้อะไรแก้ได้ก็แก้แก้ไม่ได้ก็เฮ้ยทำไงอะก็แก้ไม่ได้ <laughs> นึกออกไหมเหมือนเราก็แบบเริ่มจะใช้ชีวิตมากขึ้นอีฟขอแชร์นิดนึงอีฟไปทำงานกับ พี่สาวชาติอินเดีย อีฟชอบสิ่งที่เขาพูดมากนะคะเขาบอกว่า you ต้องใช้ชีวิตนะคือในองค์กรที่อีฟทำงานเนี่ยมันก็จะมีกฎกรอบระเบียบบางอย่างที่ก็เคร่งครัดพอสมควรแต่ว่าบางครั้ง การบิดพลิ้วนิดหน่อยคือมันไม่ได้แบบเป็นเชิงว่าผิดกฎขนาดนั้นแต่การที่เขาแบบว่าไม่ได้เครียดหรือไม่ได้ตึงเกินไปขนาดนั้นนะมันทำให้เราได้ใช้ชีวิตนะเขาพูดกับอีฟแบบนี้ก็รู้สึกว่าใช่แบบณเรา moment เราทำงานเราทำเต็มที่ก็จริงแต่อะไรที่มันผิดพลาด human error มันเกิดขึ้นได้ทุกคนเพราะเราเป็นมนุษย์ใช่ป่ะเขาก็เลยบอกว่าให้เราไปใช้ชีวิตผิดก็คือผิดอะไรแบบนี้ค่ะมันก็เป็นแบบ inspiration อย่างนึงที่อีฟก็อยากมาแชร์เพื่อนๆแล้วมันทำให้เรารู้สึกไม่กดดันตัวเองมากจนเกินไปผิดก็คือผิดไม่ได้ก็คือไม่ได้แล้วเราก็เรียนรู้กันไปผิดครั้งแรกแล้วอะเราก็ไม่ควรจะผิดครั้งที่2แต่ แบบ let's say ว่ามันผิดได้ไหมมันก็ผิดได้ค่ะเพราะเราเป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งมันเกิดข้อผิดพลาดได้แต่เราก็ควรจะเรียนรู้อะไรจากการที่เราผิดพลาดรอบแรกนึกออกไหมเป็นประมาณนี้นะคะ โดดเด่นเรื่องการเดินทางการต่างประเทศใครคิดอยากเป็นอย่างอีฟว่าก็มีโอกาสได้เปลี่ยนด้วยมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นแบบ โอ้ยูได้งานใหม่แน่นอนแต่อีฟคิดว่าเรามีเหมือนที่อีฟพูดเมื่อกี้จำได้ไหมว่าเรามีโอกาสเรามี choice เรามี option นะคะเพราะฉะนั้นอีฟคิดว่าเราเลือกที่จะ เปลี่ยนงานหรืออยู่ก็ได้แล้วแต่เราถ้าเรารู้สึกอึดอัดมากเกินไปเรารู้สึกอยากเปลี่ยนงานก็เป็นช่วงที่เราเปลี่ยนได้อะมีโอกาสที่เราจะได้งานใหม่นะคะงานปัจจุบันที่ทำอยู่ก็ไม่ได้แย่ด้วย ต่อมาอะไรนี่ กลับมาลาภะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ก็มีโชคจากการเดินทางจากคนรักนะคะ แต่โชคในที่อาจจะไม่ได้มาในแบบถูกหวยรวยเบอร์ ไม่ได้มาในลักษณะของเงินโชคหรือเงินฟลุกๆขนาดนั้นแต่อาจจะเป็นการได้กัลยาณมิตรที่ดี หรือการได้ connection ที่ดีแบบนี้ก็ได้ค่ะ และอันสุดท้ายที่เป็นไพ่สรุปที่อีฟอยากจะบอกก็คือ จริงๆเราได้ไพ่ดีนะ เป็นไพ่ The Magician แต่ก็อยากให้ระมัดระวังว่าอย่าใช้ความใจดีไปกับทุกคนที่เขาไม่ได้หวังดีกับเรา มันมีเขาเรียกว่าอะไรอะ instructor อีฟคนหนึ่ง เขาพูดกับอีฟว่าอย่าให้ใคร take advantage from your sweetness อะเหมือนกับว่าความอย่าให้ใครอะมาเอารัดเอาเปรียบหรือมาแบบเอาผลประโยชน์จากความใจดีของเรานะคะบางทีเราหูเบาเราคิดบวกไปหมดคืออีฟบอกให้ทุกคนคิดบวก อยากให้ทุกคนมองโลกแบบสวยงามแบบไม่เป็นไรใครไม่ดีกับเราช่างมันแต่บางครั้งมันทำให้เราเดือดร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าหูเบาหรืออย่าใจดีกับคนที่ไม่ควรใจดีให้มันแบบ balance สมดุลกันหน่อยก็ดีค่ะ ประมาณนี้ เรื่องการเรียนนะอันนี้ไม่ลืมเพราะว่ามีคน request มาบอกว่าให้อ่านเรื่องการเรียนด้วยได้ไหมจริงๆการเรียนนะคะอย่างคล้ายๆกับการงานนั่นแหละ เราหัวลื่นนะช่วงนี้คืออ่านอะไรก็คือจำได้ค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าก็ดอกจันไว้ว่าถ้าเราไม่เก่งอะไรหรือเราไม่รู้อะไร ให้ปรึกษาผู้รู้คุณครูแบบว่าคุณครูคะอธิบายข้อนี้หน่อยค่ะคุณครูคะอธิบาย detail ตรงนี้หน่อยค่ะ มันจะทำให้เรากระจ่างขึ้นมากกว่าเราเก็บแล้วเราไม่พูด แล้วเราไปศึกษาเองเป็นประมาณนี้นะคะ อาจจะมีบางวิชาที่เราไม่ถนัด รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อแท้บ้าง แต่สุดท้ายทำได้ไหม ผ่านไหม ถ้าคำถามคือสอบผ่านหรือเปล่า ผ่าน ทำได้ไหม ทำได้ ทำได้ดีไหม ดีด้วย บางทีบางคนอาจจะบอกว่า ขอเส้นยาแดงพอผ่าน10ขอผ่าน10บางคนได้12 12ดีปะล่ะ ก็เกินเส้นยาแดงมาตั้ง2คะแนน นึกออกไหม หรือบางคนน่ะอาจจะได้เต็มไปเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้หัวดีประมาณนี้นะ มาเดี๋ยวขอไปเปิดเรื่องการงานการเรียนเพิ่มเติมนิดนึง <coughs> Leadership Infinite Abundance และ Let go <laughs> อะไรกันคะเนี่ย Let go ในเรื่องหน้าที่การงานอีบอกแล้ว มันก็คือออกมาเป็นในลักษณะเดิมแหละ เรามี option เรามี choice เรามีโอกาสให้เราเลือก เราจะไปต่อ เราจะพอแค่นี้ หรือเราจะ whatever เราเลือก เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกค่ะ แล้วสิ่งที่เราเลือกอ่ะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยไพ่บอก let go ลุยเลย ทำเลยนะคะ งานที่เราทำอยู่ปัจจุบัน ถ้าไอ้คำว่า let go นะหมายถึงว่าลุยเลย สู้เลย บุกเลย แล้วมีโอกาสที่จะขึ้นเป็น leadership หมายความว่าบางคนอาจจะหมายถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนได้ค่ะ แต่บางคนอาจจะหมายถึงว่าเรามีความเป็นผู้นำมากยิ่งขึ้น มีความมั่นอกมั่นใจมากยิ่งขึ้น ทั้งๆที่จริงๆก็ดูเหมือนจะ คือดูเหมือนตัดสินใจไม่ได้ คือดูลังเล แต่พอประสบพบเจอกับปัญหาที่เราจะต้องเอาจริงเอาจัง จะต้องจัดการ จะต้องจัดแจงอะ เราก็ทำมันออกมาได้ดีทุกครั้งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่า คืออีฟก็บอกตัวเองด้วยนะ บางทีอีฟรู้สึกว่าอีฟอ่านไพ่แล้วมันก็เป็นเหมือนตัวเองเหมือนกันว่า เหมือนบางทีเราชอบกังวลล่วงหน้า เราชอบวิตกกังวลว่าเราจะทำได้หรือเปล่า แล้วถ้ามันผิดขึ้นมา consequence มันคืออะไร ผลกระทบที่ตามมาคือมันคิดไปไกล มันยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยนะคะ ก็อยากจะบอกให้ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยมั่นอกมั่นใจ แล้วก็กล้าตัดสินใจ กล้าลุย กล้าทำในสิ่งที่ตัวเองคิดอยู่อ่ะ มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนในเรื่องการเรียนก็อย่างที่บอกไปเนี่ย มันก็มีไพ่เกี่ยวกับผู้ใหญ่ขึ้นมานะคะ ปรึกษาผู้ใหญ่คุณครูอาจารย์ หรือแม้กระทั่งเพื่อน หรือรุ่นพี่ที่เขาเก่งกว่าเราในวิชานั้นๆ ก็จะทำให้เรามีความมั่นอกมั่นใจมากยิ่งขึ้น กล้าที่จะ เขาเรียกอะไร กล้าที่จะยอมรับว่า เอ้ย เรื่องนี้ฉันไม่รู้ เรื่องนี้ฉันไม่เก่งนะคะ อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว โอเคไหม โอเค เดี๋ยวไปดูในเรื่องของความรักแต่ละสถานะกันหน่อย เริ่มที่คนโสดก่อนเลย หิวจังเลยอ่ะทุกคน <chuckles> ตอนนี้เวลาที่อีฟทำคลิปอยู่นะ ที่อีฟไม่ได้อยู่ประเทศไทยเนาะ นี้ประมาณ เที่ยงคืนครึ่งอ่ะ หิว ที่ไทยก็ตีสี่แล้ววะ อยากกินโจ๊ก โจ๊กหมูใส่ไข่ นะ เดี๋ยวต้องลุกไปต้มโจ๊กกินแล้วว่า หิวอ่ะ เพื่อนบอกพูดทำไมเรื่องหิวอ่ะ พูดทำไม <chuckles> Religion factor keep an open mind deception <coughs> จริงๆอีว่าคนโสดอะมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะนะ มากกว่า1คนแน่นอน แล้วก็ช่วงนี้ก็พราวแพรวมีเสน่ห์มาก ไอ้คนที่เข้ามาก็เช่นเดียวกันมีเสน่ห์มาก แต่รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะไปอืดๆหน่อย ถ้าเลือกเปิดใจนะจะไปอืดๆหน่อย แต่บางคนอีพอรู้สึกว่าอาจจะเลือกที่จะไม่เปิดใจเลยด้วยซ้ำนะคะ มันมีความต่างในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม ศาสนา อาชีพ อายุ ความเป็นอยู่ ฐานะทางสังคม อะไรก็แล้วแต่ประมาณเนี้ยนะ แล้วมันก็มีไพ่ Keep an Open Mind มาด้วย คือมันเป็นไพ่ของความ ใจสำหรับคนที่ไม่เปิดใจนะ อีว่าเหมือนใจนึงก็อยากเปิดใจ แต่อีกใจนึงก็คิดถึงแบบหลักการความ make sense หลายๆอย่างว่าถ้ามันต่างกันแล้วมันจะเข้ากันได้เลย อย่างเงี้ย หรือบางคนที่เปิดใจก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีหลายอย่างว่ะ พอคุยๆแล้ว มันเหมือนจะถูกใจแต่มันก็ไม่ถูกใจซะทีเดียวอ่ะ นะ มาไพ่บอกต่อหน่อย มันอาจจะเป็นในเรื่องของการ support กันอะไรงี้ด้วยแหละ แล้วเราอะก็รู้สึกว่าเราอะอยู่ในจุดที่เราเป็น the world แล้ว คือเราอยู่เท่านี้ แล้วเขาอยู่เท่านี้ อย่างงี้ก็ได้ค่ะ อาจจะหมายถึงเรื่องอย่างที่บอกการงานหน้าที่ เขาเรียกอะไรนะหน้าตาทางสังคม ระดับเงินเดือน หรือแม้กระทั่งอยู่คนละประเทศ ใช้คนละภาษาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับ free will เจตจำนงของเราและถ้าฟังอีฟอยู่เนี่ยมันเป็นในลักษณะอย่างเงี้ยเราจะเลือกไปต่อหรือไม่ไปต่อเดี๋ยวลองเปิดเพิ่มให้นะถ้าเราอยากคุยอยากเปิดใจมันโอเคไหมล่ะไพ่เขาบอกว่าจริงๆอะมันก็พอไปได้นะคะมันอาจจะทั้งเราทั้งเขายังมีความเป็นเด็กอยู่แล้วเราก็ยึดติดในเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะ เหมือน เขาเรียกอะไรนะเหมือนหน้าตาทางสังคมยึดติดความดูดีความสบายความหรูหราโอ่อ่านั่นแหละมันก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้เราทะเลาะกันหรือว่ามีความขัดแย้งกันนิดนึงคืออีฟยกตัวอย่างให้ฟังว่าอีฟก็คุยอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรล่ะ คุยอยู่กับคนที่เขาค่อนข้างมีความต่างกับอีฟมากๆในเรื่องของสายงานอย่างเงี้ยเราพูดสายงานเราอะให้เขาฟังประมาณล้านรอบนะเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจ <chuckles> เข้าใจไหมคือเราพูดชื่ออันนี้ที่เป็นชื่อเฉพาะให้เขาฟังประมาณ3ล้านรอบแล้วเขาก็ยังพูดอันเนี้ยไม่ถูกเหมือนจะแบบมันจะขัดแย้งอยู่ตลอดเวลาแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเธอใส่ใจเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ยถ้ามันยากนักเหรอแล้วเธอจะจำชื่ออันเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ได้ด้วยมันทำให้เราแบบ รู้สึกแบบรำคาญอะหงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจว่าแบบ <tsk> เฮ้ยทำไมเธอไม่เข้าใจวะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นลักษณะนี้ก็ได้นะอีฟมาแชร์ให้ฟังนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเจตจำนงของเราแล้วนะว่าเรา อยากจะลองเปิดโอกาสหรือเปิดใจในความสัมพันธ์นี้ดูไหมอย่างเงี้ยนะคะในช่วงเดือนนี้เนาะต่อมาสำหรับคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะดูบ้าง โอเค You deserve love chemistry passion <chuckles> มี passion มีเคมีตรงกันนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะแบบ มีข้อขัดแย้ง มีความแบบต่อสู้ใน Fight for this love อะไรอย่างงี้นะคะ แต่ปัจจุบันรู้สึกดีขึ้นนะ ตัดสินใจได้ อีฟว่าก็คงจะไม่โสดแล้วล่ะนะ 2ถ้วยมาแล้ว 2ถ้วยมาแล้วแม่ <chuckles> เดือนนี้อาจจะมีโอกาสที่จะได้สถานะที่ชัดเจนมากขึ้นก็คือหายโสดนั่นเองนะคะ โอ้โห หายโสดเดือนพฤศจิกา พาไปลอยกระทง <chuckles> แล้วก็หายโสดกันเลยทีเดียวอะไรอย่างงี้หรือเปล่า เดี๋ยวลองเปิดเพิ่มให้หน่อย ไพ่เดิมออกมานะ ไพ่ของความสุข ว้าว ตื่นเต้นอะไรเนี่ย <chuckles> ไพ่มันดี อ่านแล้วมันก็แบบชื่นใจแทน เอ้า แล้วทำไมเป็นแฮงแมนคะ ทำไมเป็นแฮงแมน โอเค เข้าใจแล้ว ก็คือจริงๆความสัมพันธ์เนี้ยสามารถพัฒนาไปได้ อีฟมั่นใจว่า 90% ของคนที่มาดูอีฟที่เป็นสถานะไม่ชัดเจนนะ อาจจะมีสถานะที่ชัดเจนขึ้นด้วยแหละ นะ แล้วก็ แต่มันมีไพ่ Hangman กับ Queen of Wands ออกมานิดนึง ก็เลยดูว่ามันอาจจะไปเกี่ยวข้องหรือไปติดขัดในเรื่องของหน้าที่การงานนิดนึงค่ะ เหมือนเราอาจจะไปแบบจุกจิกหรือ detail อะไรบางอย่าง นิดนึง นะ อาจจะหมายถึงเรื่องการงานของเขากับของเราความต่างอะไรบางอย่างเนี้ย ไพ่เขาก็บอกว่าให้เราพยายามมองแบบหลายๆมุมไม่ได้มองมุมเดียว ประมาณเนี้ยนะคะ แค่นั้นเอง แค่นั้นเอง แค่นั้นเลย ไม่มีอะไรอ่านเพิ่มแล้ว อ่านเพิ่มแล้วเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวไพ่ออกมาให้อีฟอ่านแบบยืดยาวไปอีกแล้ว เดี๋ยวตีความผิด <chuckles> ตีความไม่ เขาเรียกอะไรนะ ตอนแรกมันเหมือนจะดีแล้ว เดี๋ยวมันไม่ดีนะคะ <chuckles> ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูสถานะสุดท้ายของคนที่มีคู่แล้วบ้าง ความไกลเหรอ Stay optimistic <coughs> Free yourself อีฟว่าสำหรับคนมีคู่อ่ะจะเป็นเรื่องของระยะทาง ความมีอีโก้อะไรบางอย่าง ทั้งเราทั้งเขาเนาะ ที่เป็นอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าอีฟก็ไม่ได้เห็นไพ่ของการเลิกลานะ ก็ยังมีไพ่ของการ ไปต่อได้นะคะ คลั่งรักออกแนวจะคลั่งรักกันด้วยซ้ำไปนะคะ แต่ว่าคนทั้งคู่เนี่ยดูมีความมีอดีตอะ มีความหลัง มีอะไรที่มันผิดหวังมาบางทีพอมีเดวิลออกมาด้วยในตรงนี้ อีฟมองว่ามันเป็นเรื่องแบบ พฤติกรรมที่เราทำอะไรบางอย่างแล้วมันแบบไม่ถูกใจซึ่งกันและกัน เป็นเรื่องที่แบบว่าฝังใจมาในอดีตพฤติกรรมเดิมๆซ้ำๆอ่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าไม่พอใจซึ่งกันและกัน และอาจจะเกิดการทะเลาะ กันง่ายในช่วงนี้ ขัดแย้งกันง่ายในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีใครอยากยอมใคร ก็คืองัดเหตุผลของตัวเองมาสู้มาไฟท์กันอย่างเงี้ยนะ ทำไงดีอะ อ๋อ ไพ่เขาบอกว่าเอาจริงๆนะ นี่ก็ต้องเตือนไว้นิดนึงว่า คือถึงแม้ว่าตอนแรกอีฟอ่านว่ามันก็ไม่ได้มีไพ่ของการเลิกลาอะไรกัน แต่ถ้าเรายังไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ หรือว่าไม่หันหน้าคุยกันดีๆ แล้วก็ใช้แต่อารมณ์ อารมณ์ อารมณ์ แล้วก็ใส่อีโก้กันเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะจบลงเหมือนกันนะ ถ้า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เราไม่ใช่คู่กันจริงๆอะ หรือบาง คือจริงๆ อีฟมองว่าเรื่องไอ้คู่กันจริงๆ หรือไม่คู่กันจริงๆ มันก็ส่วนหนึ่ง แต่มันขึ้นอยู่กับการที่เราคุยกันด้วยอะ ระหว่างเรากับเขาอย่างเงี้ยนะคะ การมีสติกัน ไม่พ่นไฟ ไม่ราดน้ำมันใส่กัน อะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะดีขึ้น เพราะฉะนั้น เดือนนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังความงี่เง่า ความมีอีโก้ ความทะเลาะ ความห่างไกลหลายๆอย่างนะคะ ที่อาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาที่ทำให้เราทะเลาะจุกจิกกัน แต่จริงๆรวมๆนะ อีฟก็ว่าไม่ได้รุนแรงหรอก มันอาจจะเป็นการแบบ เลิก เขาเรียกเลิกราแล้วอาจจะกลับมาใหม่ก็ได้อะไรเงี้ยแต่ก็แล้วแต่บางคนอย่างที่บอกว่าในเรื่องของบาปบุญในเรื่องของเนื้อคู่เนื้อคี่ใดๆมันก็อาจจะมีผลในส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะก็พยายามพูดจาดีๆกันเข้าไว้อย่าพูดจาแบบไม่รักษาน้ำใจกันหรือว่าใจร้อนแล้วก็ใช้ความมีอีโก้ในการแก้ไขปัญหาทุกอย่างไม่เธอไม่พูดใช่ไหมไม่พูดไม่ต้องพูดวางสายแม่งเลยอย่างเงี้ยแล้วไม่มีใครง้อใครไม่มีใครจะยอมว่าใครผิดไม่มีใครจะยอมขอโทษใครก่อนแบบนี้โอเคเปล่าก็ขอให้เป็นเดือนที่ดีนะคะยังไงก็อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกับอีฟได้ที่ IG starguidance.tarot แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อีฟด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายต้มโจ๊กกินหน่อยหนู